โอ้ยคลิกซ้ายคลิกไม่ได้ทำไมไม่ลองคลิกขวา
<laughs>
โอ้ไปหาวิลลี่ดีกว่า ไปเอาเบ็ดตกปลา
อย่าไปบอกใครเขานะ
<laughs>
อายเขา
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้
เต็มไลฟ์ซะขนาดนี้
ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ปะ
ได้ ไปเอาไอ้นี่เนี่ย ไปเอาเบ็ดตกปลาดีกว่า
เบ็ดตกปลา
ใช่ ไปตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เขาแป๊บนึง เรียกยังกับเป็นลูกหมา
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเราต้องไปทางนี้เหรอ
ใช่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  ทำไมต้องใส่ชุดเหมือนกันด้วยอะ
เราจะไปรู้เวลาเราก็เลือกของเรามาเนี่ย
เอาเหรอเออ ด็อกเด็กด็อกเด็ก ทักทายคนในเมืองก่อน
อันนี้เป็นคนเหรอ
ใช่เป็น NPC
อ๋อ
นี่ เนี่ยถ้าจะซื้อเมล็ดต้องมาซื้ออยู่นี่
เราต้องคุยกับเขาเหรอ
ใช่เพราะว่ามัน
ไม่ไม่คุย
มีภารกิจให้ทำความรู้จัก กับคนในเมืองใช่
เอาเหรอ เฮ้ยมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนขอทำความรู้จักแป๊บนึง แล้ว อืม Nothing is posted today โอเค เข้าไป แล้วก็ อ๋อ
เราไปเอาไอ้นี่ดีกว่าไปเอาเบ็ดตกปลา บอกเลยว่าเกมนี้อะเบ็ดตกปลารวยสุดแล้ว
โอเค
ไปเลย ไปทางไหนวะเนี่ย คนเคยเล่นก็หลงไปเหมือนกันนะ
<laughs>
โอ้ my god อ๋อติดพุ่มติดพุ่ม
จริงๆเราก็มีเพื่อนเราแหละแต่ว่าแบบเพื่อนไม่ค่อยเล่นอ่ะก็เลยแบบเออแล้วตอนเราโหลดมามันก็ไม่ได้เล่นเลย
หงอยเลย
หน่อยดิแล้วเราซื้อมาแล้วเราก็แบบเศร้า
เฮ้ยบอกเลย
แล้ว
ได้แล้วเอาไปตกปลา แบมบูผู
ขอหน่อยครับ เย่ได้ละ
ดีอ๋อแสดงว่าได้คนหนึ่งก็ได้ทุกคนเลยนี่เอง
โอเค
ไปสคริปต์ ทีนี้แล้วก็กลับบ้านไปทำนาต่อ
เอ่อ เขายังพูดไม่เสร็จเลยอะเขาพูดมากมากเลยอะ
ก็กดข้ามๆไปก็ได้ เสียงน้ำ คลื่นทะเลซัด
ชัดยิ่งกว่า ASMR
ลดเสียงไปเสียงดังเกิน
ไม่เราปิดเสียง stream ไปแล้ว
จะเสียงในหูฟังนี่แบบโคตรดัง
แต่ว่าฟังใน Discord เอา เราจะคุย
แล้วได้ยินเสียงฝนไหมบ้าง
ฮะ
ได้ยินเสียงฝนไหม
ฝนเหรอไม่เห็นได้ยินเลย
โอเคดีละ แสดงว่า ไม่ก็ใช้ได้อยู่
ก็คือหมายถึงว่าข้างนอกที่แบบ ฝนตกใช่ปะ
ใช่แล้วฝนตกแบบนี้
อ๋อ
ประเทศไทยพายุเข้ารู้ปะเนี่ย
อืมแล้วเราอยู่ตรงไหนของโลกอ่ะ
กด M เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ เปิดแผนที่
อ๋อ เออไปไกลจังอืม
ทำ ซื้อนี่ซื้อเมล็ด ทำนาทำสวนทำไร่ ผ่านชีวิตให้ชื่นชมโลกสวยได้เพียง15 ปี
<laughs>
ซื้อหมดเลยแล้วกัน1,000 บาท เดี๋ยวว่าอะไรเป็นนะ คนโซออกผัก อันดับหนึ่งของประเทศ
อ๋อ ตอนแรกอะนึกว่าเสียงคลื่นแต่ตอนเนี้ยได้ยินและเสียงฝน
แค่ฝนมันตกแรงกว่าเดิม
อือฮึ ไม่ปิดไม่เปิดตัดเสียงรบกวนอ่ะ
เปิดแล้วแต่มัน คือ เดี๋ยวลองดู ดีขึ้นปะ
อืมไม่ได้ยินอะไรเลย
โอเค
เราเข้าบ้านไปแล้วฉะนั้นเราจะไม่โดน
อย่าลืมเอาไอ้นั่นนะเอาไอ้มันจะมีกล่องวางไว้อะ
อะไร
ก็หยิบมาหยิบมา
อือฮึ อ๋อ ทำไมเราคลิกเมลไม่ได้อะ
ลองคลิกซ้ายคลิกขวาเลย
คลิกทุกปุ่มแล้วอันนี้คลิกจริง
ไม่ใช่เป็นเหมือนตอนเข้าบ้านนะ
เฮ้ย
บูลลี่เออ
บูลลี่แล้วหนึ่ง
แล้ว
ลูกค้าแล้วไหน มอง แล้ว แล้ว to appreciate แล้วยังไงต่อ เขียนจดหมายเยอะมาก
จดหมายไอ้นี่เหรอ ไม่จ่าย
<laughs>
ไม่จ่ายค่าอะไรหรอจดหมายทวงหนี้
จดหมายถึง เอ้า หมดอีกแล้ว
เออเหนื่อยถ้าเล่นเกมนี้
เกมดูดวิญญาณ เออ นอนนอนนอนไปนอนไปนอน
ครับ
level up อันนี้คือเลเวลหนึ่งของทุกคนเลยปะหรือว่า
ใช่น่าจะของทุกคน อุ้ยฝนตก
หมายถึงฝนตก
ดีจังเลย ฝนตกทั้งของจริงทั้งในเกม
อืม <laughs> อ๋อ อ๋อ งั้นเราปลูกพืชดีกว่า เรามีเมล็ดพืชแค่สองเมล็ดเหรออ่ะเพิ่งรู้
เดี๋ยวนะมันมีอยู่ในบ้านมันเป็นกล่อง
อ๋อ เราก็แบบขุดซะเยอะเลย อันนี้คือ อ๋อ
อ่า บ้านเสียงนิดนึง ฝนตกนี่มันดีจริงๆเลย
คงไม่ต้องรดน้ำแล้วนะ
ใช่
เราก็ยังทำอะไรได้เหรอแบบ
เดี๋ยวช่วยเคลียร์ต้นไม้
เสียงอะไรอ่ะ
เปลี่ยนจากต้นไม้ไหม
ไม่ไม่ไม่มันแบบดังเหมือนเสียงมีอะไรสักอย่าง
เสียงตัดก็
ไม่รู้ อืมก้อนหิน
ฝนตกแบบนี้อากาศน่านอนเหลือเกิน
<laughs> สักพักเดี๋ยวหลับคา stream
แล้ว คิวอยู่จังหวัด
กรุงเทพครับ
โอ้กรุงเทพเลยดิ
อือฮึอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ยโสธร อย่างไกล
ยโสธร
กรุงเทพฝนไม่ตก
ไม่ตก ร้อนโคตร
ร้อนมากกรุงเทพ
เออร้อนเหมือนจะตายอ่ะ
แต่ฝนตกทีก็น้ำท่วม
ตกเฮ้อะ ร้อนจะแย่ เราต้องถางไปถึงแค่ไหนถึงแค่ไหนอ่ะ
มัน จริงๆถางแค่พอจำเป็นก็ได้
อ๋อเหรอ อืม
หมดแรงก็นอน เกม
เดี๋ยว
เกมคนขี้เกียจ
เดี๋ยวหมดแรงคาชายหาดแน่เลย ดูทรงแล้ว
ความสนุกของรูปแบบมันคือการแต่งบ้าน
อืม นี่บ้านใครก็ไม่รู้อะ
เหลือให้สามสองคนเข้ามาเล่นด้วย
ฮะ
เดี๋ยวก็จะมีคนหนึ่งเข้ามาเล่นด้วยพรุ่งนี้
อ๋อพี่คนนั้นเหรอ
ใช่ พี่คนนั้นเขาตอนแรกพี่เขาเป็นพนักงานเซเว่น เหตุเกิดจากความเหงา
อ๋อ <chuckles>
เดินแบบคุยไปทั่ว เพราะว่าตอนนั้นแบบ เหมือนเพื่อนทุกคนเขาไปเรียนกันหมดแล้วไง
อืม
ผมไม่อยากเรียนเพราะว่ากลัวโควิดเลย
เรียนออนไลน์ปะ
ยังไม่ได้เรียนเลยตอนนี้ยังไม่สมัครเรียนที่ไหนสักที่เลย
เอาเหรอ
ใช่
เราจะเรียนจบหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยตอนนี้
เดี๋ยวว่าอย่างนั้นสิ
จริงเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหมนี่แหละไม่อยากเรียนออนไลน์เพราะอย่างนี้ คือปกติเรียนหนังสือขนาดเรียนในห้องยังเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องถ้าไปเรียนออนไลน์จะไปเนาะ
อืม <chuckles>
อันนี้คือหมายถึงตัวเองนะ
อ่าฮะ เราก็ไม่รอดอะเออ เราเรียนแล้วแบบ ไม่เข้าใจเลยอะไม่รู้เรื่องเลย
อารมณ์แบบ
มันไม่เหมือนกันอะ
จ่ายเงินเพื่อไปเรียนกับ Google
จริง ถ้าเราจบมาเราไม่ขอบคุณครูนะเราไปขอถ่ายรูปรับปริญญากับ เว็บ Google เลยอะแบบว่าเซลฟี่กับ Google
แบบ เปิดกล้องขึ้นมาแบบแล้วก็เปิดหน้าจอของมาแล้วเซลฟี่
<chuckles> จริง
โย่ ของ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ <chuckles>
อาจารย์กู
จริงอาจารย์กูจริง
ตอนแรกก็ จะไปเรียนรอให้หมดโควิด จะหนีไปออสเตรเลียแล้ว
ไม่ ไปจริงเหรอ <chuckles>
เอาจริงๆนะเนี่ยจะไปอย่างนี้จริง
รับคนใช้ที่บ้านไหมคะ <chuckles>
อื มบอกเลยไม่ได้ไปอยู่ ไม่ได้ไปเรียนนะคือไปเนี่ยไปทำงาน
Work and Travel เหรอ
ไปเป็นหมอนวด
หมอนวด
ใช่แล้วบอกเลยผมนวดเก่งมาก
อ๋อจ้างจ้างตอนนี้คือไม่ไหวแล้วคือแบบนั่งเล่นเกมจนแบบ
ปวดหลังสินะ
หลัง จริง อะไรนะใครเขาบอกว่าเอ้ยแบบเรียนเอ้ยทำนั่งทำงานจนเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยเหรอเปล่านั่งเล่นเกมค่ะ <chuckles>
นี่ก็ปวดเหมือนแต่ว่าแต่นะก็พยายามเวลานอนก็ต้องจัดท่านอนดีๆถึงไม่ปวด จัด
เรานอนแบบไม่ใช่คนทั่วไปนอนอะ
เนี่ย
นอนแบบ
แบบตีลังกานอนเนี่ย
เออประมาณนั้นอะแบบบิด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 อะบิดตัวบิดบิดไปเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ เนี่ยถ้านอนเนี่ยต้องนอนแบบ นอนแบบ ยังไงล่ะเขาเรียก เหงียนหน้าขึ้น แล้วชันเข่า
แหงนหน้าชันเข่า อะฮะ
ห้ามนอนเหยียดขาเพราะว่าหลังมันจะได้ ตรงไปแนบระนาบไปกับพื้น
อ๋อ
มันจะได้ไม่ อุ้ยกามาจิกกิน
เราอะบอกยายแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไป อ้าวอ้าวเฮ้ยทำไรอะ
กามากิน
แป๊บนึงนะเมื่อกี้เราถอนต้นไม้ทิ้งเหรอ เราถอนต้นไม้ทิ้งทำไมอะ
<laughs> ไม่นะ
อะไรวะครับเนี่ย คือเราเว้ยแบบ เราคุยกับยายเราวันนี้เราไปหายายเราใช่ไหมเราบอกว่าเออเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไปร้านนวดแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดหลังมากเลยยายบอกว่าทำอะไรนั่งนั่งทำงานทั้งวันเหรอเปล่านั่งเล่นเกม
โอ้
ยายด่าเลย
ด่าสิครับ
<laughs>
รออะไรล่ะ อยากนวดตัวเองได้มั้ยนวดตัวเองได้นี่คือแบบฟิน
จริง
แต่ว่าถ้าไปร้านนวดคือถ้าได้ไปแล้วถ้าชอบนะ มันจะไปเรื่อยๆเลยอะ
เราไม่เคยไปไง
นั่นแหละ ขอให้เจอหมอนวดดีๆก็แล้วกัน
ไม่ ร้านอยู่ใกล้บ้านเป็นร้านเพื่อนแม่ไอ้แม่เพื่อนเออนั่นแหละ แม่เพื่อน
ทำไมไม่เรียกให้เขามานวดหรือเปล่า มี มีบริการ drive thru ไหม
อืม เดินออกไปจากบ้านบ้างก็ดีอะ
อยู่ในบ้าน
อยู่แต่บ้าน
จะไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงมัน
ฮะ
จะได้อยู่ในพื้นที่สีแดงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ของเราเขตเราไม่มีคนติดเลยอะ
โอ้ยดีจังเลย
เออแบบมันมีแต่แบบน้อยมากอะ
ดีแล้ว
เราไม่ได้อยู่แบบพวก สีลมหรืออะไรพวกเนี้ยเราอยู่แบบว่า เขตแบบท่าพระอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออแบบไม่ค่อยมีใครอะมันเป็นแบบแค่ที่ผ่านทางไปที่อื่นอะไรเงี้ย
นอนแล้วเหรอโอเคจัดไป
เปล่ามันไม่มีพลังงานแล้วอะ
<laughs> ใช่ช่วงแรกมันก็เหนื่อยเร็ว
เออเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่ ห้องนอนเพื่อน
ไม่ได้ยินเสียงพัดลมห้องเราใช่ปะ
ไม่ไม่
โอเค
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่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 
เดี๋ยวนี้ยกให้คนติดยามีงานทำครับผม
<laughs>
เพราะคลิปตัวเองโดนจับสุดยอดไปเลยประเทศไทยนี่มันอะไรกัน
จริงเขางงตั้งแต่คลิปลุงพลแล้วอะแบบเอาจริงๆป่ะเราแบบไอ้นี่เว้ย แบบหึอะไรนะลุงพล ออกอัลบั้มเหรอ
โอ้เห็นคลิปเต่างอยจินตลาแล้วลบคลิปไปแล้วแหละ
พัก เราไม่ค่อยชอบอะคนไทยชอบให้ความสำคัญกับอะไรที่ไม่ควรจะให้ความสำคัญ
ใช่ถ้าตอนนั้นไม่ต้องถ้าไม่ให้ความสนใจกับมันก็ไม่เป็นข่าวดังขนาดนี้หรอก
เออเราเห็นแล้วเราแบบ ในทวิตเตอร์มันจะปิดคำค้นหาได้ใช่ปะเราปิดคำค้นหาลุงพลเลยอะ
เออ
เรารำคาญ
เออ ปิดไปเฮ้ยจริงแบบจะอ้วกออกมาเป็นคำว่าลุงพลแล้ว
<laughs> จริง จริงจริง
ตอนนั้นคือแบบเปิดออกมามีแต่ข่าว คือช่องข่าวนี้ไม่ดูเลยอ่ะ
อะไรวะ จริง อะไรวะ
คือรู้ว่า
ลุงพล ไอเนี่ยทัศนศึกษาบ้านลุงพล เราแบบฮึ เราคือจริงเราแบบฮึอะไรนะ
อะไรกันครับเนี่ย
เออ
ถ้าเราเป็นคนดังเราสามารถเปิดบ้านตัวเองเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเข้าเยี่ยมชมได้ใช่ไหม
พัก ทำไม เราว่าเราไอ้นี่นะแบบ เราเจาะเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบขุดดินเป็นรูปเป็นร่างอะแล้วทำไมมันกลายสภาพเป็นอีกแบบนึงอะ หรือว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อย
ไปดูแบบ
อ๋อต้นไม้ไม่โต
อ๋อ ถ้าเราไม่รดน้ำดินเนี่ย มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย เอ๊ะ อะกินซะจะได้โตไว
เดี๋ยวเอาเงินมาใช้
ๆเกมทำฟาร์มที่แท้ทรู
เปื่อยบอกเลยเปื่อย
อืม เราเล่นได้ตลอดแต่เราเพิ่งตื่นเหมือนกัน นาฬิกาชีวิตเรารวนไปหมดแล้วเราตื่นมาแบบ3 ทุ่มอย่างเงี้ยเออ
โอ้
นอน 5 โมงเย็น
ตื่นสาม นอน5 โมงเย็น โอ้ my god จะว่าไป
เออเฮ
ไม่ได้เข้ากรุงเทพมากี่ปีแล้ววะ ล่าสุด
เรา หึ
ก็ไปเมื่อปี2018มั้ง
โอ้
กะว่าจะไม่เข้าไปอีกแล้ว
ปีละ
รู้ไหมว่าโรคภูมิแพ้กรุงเทพมีจริงนะ
เออไม่ต้อง จริง
คือไปกรุงเทพทีไรอ่ะ ป่วยตลอดเลยอะเป็นไข้อ่ะ
อือฮะ
ไม่รู้ทำไม
เรา ก็ไม่ชอบกรุงเทพนะให้พูดตรงๆเรารำคาญอะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมันวุ่นวาย
ใช่ไหม วุ่นวาย
เออ
เนี่ยเรื่องหนึ่งที่ไม่ชอบ วุ่นวาย
อือฮึ เฮ้ยแต่เรา Amazing อยู่นะแบบ ที่แบบอะไรวะ อืมออฟกับโป้งแบบ ฟังเกาหลีอะเออเราก็ Amazing อยู่
Amazing ตรงไหนเนี่ย
ไม่ปกติอะแบบเราไม่ค่อยเจอ fanboy ไง
อ๋อ โอ้โหเนี่ยโป้งนี่ตัวดีเลย
เราว่าเราก็น่าจะรู้แหละแบบเออเห็นเมื่อวานพูดถึงอะไรเราก็แบบเอาละมันต้องใช่แล้ว
ใช่
เอาไปไหนอะ
มันเป็น cutscene ช่างมัน
skip ได้ปะ
skip ได้
กำลังจะเดินเข้าไปนอนเลย
ถ้าก็เดินมารู้จักกับคนเมืองก็ได้ มาซื้อเมล็ดอะไรเงี้ย
ไม่ แบตมันหมดแล้วอะเอ้ยไม่ใช่พลังงาน
เอาเหรอมันแล้วมันยังเดินได้อยู่ปะ
เดินได้แต่ช้ามาก
พยายามอย่าทำให้มันไอ้นี่ดิ ให้มันเป็นอย่างนั้น เหลือไว้นิดนึงแล้วก็แบบเดินไปทำอย่างอื่นบ้าง <laughs> อยู่ในนาหมกมุ่นนะเราอะ
อ๋อ
หมกมุ่นกับการทำนา
<laughs> เราไม่รู้ <laughs>
นอนนอนนอนจะได้มีแรงเดิน
ได้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไม่ทำอะไรเลย <chuckles>
ลดแค่น้ำก็พอแล้วให้มันรอผักโตแล้วก็ไปขายแค่นั้น
อ๋อ เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรแค่เราก็ตัดต้นไม้อย่างเมามันมาก
เป็นผู้หญิงไงจะถือขวานตัดต้นไม้ทั้งวัน
เท่
โคตรจะแข็งแรง
หล่อเท่ อืม ชื่อเราก็หล่อเท่แล้วปะเราก็ต้องแบบเอ้ยหล่อเท่ตามชื่อปะโถ
คิว
เออ
ที่ผมก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อคิวเหมือนกันนะ
ชินจ้ะ
ใช่
เราแบบหาคนชื่อเดียวกับเราคือยากมาก แต่ก็ไม่แปลกหรอกถ้าจะเออแบบไม่มีใครชื่ออย่างเงี้ย แล้วถ้าให้เดาเพื่อนน่าจะผู้ชายปะ
ใช่แล้ว
<chuckles> เออดูฟาร์มดูเป็นระเบียบอะของเราดูกะเลียวกะลาดมากเลยอะ
เอาเวลา ชีวิตจริงก็เป็นคนระเบียบอย่างนี้แหละ
โอ้จริงปะ <chuckles>
ใช่แล้ว แล้วยิ่งในบ้านแบบยิ่งจัดบ้านแบบสวยงาม
ให้นะ โทษนะแบบขัดกับลุกมากเลยอะ
อัดกับลุกยังไง
<chuckles>
โอ้โห เห็นแค่รูปแค่นี้ก็ว่าเป็นอย่างนี้แหละ
เปล่าหมายถึงแบบ อะไรวะแบบดูเป็นคนแบบ เวลา stream เกมหรืออะไรอย่างงี้ดูแบบเอ้ยไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเราเป็นคน entertain นึงไงโอ้โห
อ๋อ <chuckles> เออแต่ entertain จริงชอบชอบดูแล้วสนุกดี
เขาเรียก บทบาท หน้าที่
อ่า
แต่จริงๆชีวิตจริงก็เป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เวลาแต่ไม่รู้
เอ้ยแปลก
แต่ไม่รู้ทำไมนะเวลามันเปิด stream เนี่ยพูดไม่หยุด
มันไม่หนีแหละ
แบบอารมณ์แบบเปิดสวิตช์อะ
เรา เราก็เป็น
ดีนะที่พ่อแม่ไม่ว่า
บางที อือหือ บางทีตอน stream ก็ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ปะล่ะแบบ
ใช่
เราก็เงียบๆอ่ะ
ตอนแรกก็เงียบ ยกเว้นจะเล่นดอท เล่นดอทนี่จะเงียบเป็นพิเศษ
ดอทดอไม่ได้เล่น
ใช่
รู้จักแต่ไม่ได้เล่น ก็ไม่ค่อยเล่นเกมอะแบบ เอาจริงๆว่าเกม PC เราไม่เคยแตะเลยเว้ยเราเพิ่งมาแตะแบบเมื่อสัก3-4 เดือนที่แล้วอะ
ปกติจะเล่นแต่เกมมือถือ
อ๋อนั่นน้ำเราไม่ค่อยเล่นเกม
แล้วปกติไม่เล่นเกมแล้วทำอะไร
ดูหนัง
ซีรีส์ป่ะ
ก็มีบ้าง
แล้วเดี๋ยวนี้ได้ดูซีรีส์อะไรอยู่ปะ
ยังดูวินเซนโซไม่จบเลย
ใคร เรื่องอะไรนะไม่เคยรู้จัก
เฮ้ย ทำไมพลังงานหมดไวจัง <laughs> มีคนหงุดหงิดแหละเดี๋ยวแบบเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน
ใจเย็น ไม่เป็นไรหรอก
บางทีเราก็ไม่ได้ดูหลอดพลังงานเราอะ
เพลินใช่ไหมล่ะ
เออ เราดูวินเซนโซค้างไว้อะ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อ่าทนายมาเฟีย
เฮ้ย
ชื่ออะไรวะ
ใน Netflix ด้วยเหรอ
ซงจุงกิเนี่ย
อ๋อ อ๋อซีรีส์เกาหลีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
Netflix
ดังอยู่ในเน็ตฟลิก ไม่ดูซีรีส์เกาหลีเหรอ
ของ ไม่ปกติไม่ค่อยชอบดูซีรีส์เท่าไหร่ชอบดูหนังมาก
อ๋อ
เพราะว่าซีรีส์มันใช้เวลาดูนานเกินไป มันแบบ
ตาแฉะกันเลยทีเดียว
เดินทางข้ามเวลาเนี่ย รู้ตัวอีกทีโอ้
อือฮะ